สวัสดี เอฟ ซี ช่องเอกคนเดินทางทุกทุกท่านนะครับ สบายดีพี่น้องสปปลาวสุขุสุคนเด้อ บังเอิญผมไปเจอรีวิวของฝรั่งคนหนึ่งนะครับ รีวิวนั่งรถไฟลาวจีนนะครับ จากนครเวียงจันทน์ไปเที่ยวหลวงพระบางนะครับ เจ้าของช่อง Now in Laos นะครับ ผมรู้สึกดีกับการรีวิวของฝรั่งคนนี้มากนะครับทำให้ คนทั่วโลกเนี่ยครับรู้จักลาวมากขึ้น เพราะว่าเขาจะมีเพื่อน คนที่ Subscribe ของเขานี่นะครับ คนที่ตามติดตามเขาในทั่วโลกนะครับ เขารีวิวค่อนข้างละเอียดละออนะครับ ทั้งข้างนอกข้างในแม้กระทั่งห้องน้ำนะฮะแล้วเราก็จะเห็นนะครับว่า ผู้โดยสารรถไฟลาวจีนนั้น อบอุ่นมากนะครับ ผมเห็นแล้วก็รู้สึกรู้สึกดีใจรู้สึก รู้สึก ตื้นตันใจนะครับ บอกไม่ถูกรู้สึกตื่นเต้นแทนพี่น้องคนลาวนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องคนลาวนี่นะครับ เดินทางจาก นครหลวงนครเวียงจันทน์นะครับ ไปเที่ยวหลวงพระบางเยอะเลยนะครับ ดังที่ผมว่าไว้นะครับว่าเมื่อรถไฟมันวิ่งนะครับ รถไฟวิ่งเมื่อไหร่นะคนจากเวียงจันทน์จะจะแห่ไปเที่ยวหลวงพระบางมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะเดินทางไปง่ายสะดวกสบายบางทีไปเช้าเย็นกลับนะครับ ซึ่งมีหลายๆรีวิวเลยนะครับ เดินทางไปหลวงพระบางไปเช้าเย็นกลับนะครับ แล้วก็ ในเพื่อน เพื่อน Facebook ของผมนี่หลายคนเลยนะครับ ก็ ไม่เคยไปเที่ยวหลวงพระบาง แต่พอมีรถไฟก็ไปเที่ยว แล้วก็รู้สึกประทับใจมาก แล้วก็บรรยายออกมาเราเราเห็น พี่น้องคนลาวที่อยู่เวียงจันทน์ไปเที่ยวหลวงพระบาง แล้วประทับใจรู้สึกชอบ แล้วผมก็รู้สึก บางครั้งน้ำตามันจะไหลตามไปด้วยนะ เพราะว่าเห็นรอยยิ้มของเขาเนี่ยเขายิ้มแบบมีความสุขนะครับ เขาได้ไปสัมผัสความงามของหลวงพระบางที่เขาไม่เคยได้เจอนะครับ ผมทำการวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ ก่อนที่รถไฟจะวิ่งเนี่ยจะเป็น เป็นเดือนเลยนะครับว่า คนจากนครเวียงจันทน์นี่แหละครับจะเป็นจะเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ แต่ก่อนนี้นะครับ เอ อาร์ ก็จะเดินทางไป ที่อุดรหนองคาย เพราะว่ามันมันไม่รู้จะไปไหนดีนะครับ เพราะว่าการเดินทางไปภาคเหนือของลาวนี่นะครับ มัน ใช้เวลาเดินทางยาวนานนะครับ เป็นสิบกว่าชั่วโมงนะครับ เหนื่อยเลยนะครับในการเดินทางถนนหนทางมันก็ไม่ดีถูกไหมครับ ดังนั้นพอมีรถไฟแล้วนี่นะครับ ก็ เขาจะเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ คนจากเวียงจันทน์นี่แหละครับ จะ เปลี่ยนพฤติกรรมแทนนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย นะฮะไม่จริงหรอกนะครับ เพราะคนเวียงจันทน์ไม่ได้มีกำลังซื้ออะไรมากมาย ผมบอกว่าคุณเข้าใจรู้จักคนเวียงจันทน์น้อยไปนะครับ ผมติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับคนนครเวียงจันทน์มาเป็น ยี่สิบ ปีนะครับ สมัย ยี่สิบ ปีก่อนมีผู้สาวคนหนึ่งนะครับ ชวนผมเนี่ย พูดง่ายๆคือชวนผม ไปทำมาหากินที่เวียงจันทร์ด้วยแกบอกว่า คนนะไม่รู้หรอกว่าคนเวียงจันทร์นั้นมีเงินจริงๆแล้วมีเงินจากต่างประเทศไหลลงมาที่เวียงจันทร์นั้นเยอะแต่เขาไม่รู้จะเอาไปใช้ที่ไหนนะครับ ผมก็งงๆว่าเอ้ยมันจริงเหรอนะครับแต่พอมาศึกษาข้อมูลเรื่องราวต่างๆก็จะพบว่ามันเป็นเรื่องของเงินโอนจาก ญาติพี่น้องที่อเมริกาบ้างที่ยุโรปบ้างที่แคนาดาบ้างนะครับโอนมาให้คนเวียงจันทร์นะครับ ก็พูดง่ายๆคือเลือดมันข้นกว่าน้ำนะครับซึ่ง คนทั่วไปก็ไม่รู้นะครับ กำลังซื้อของคนเวียงจันทร์นะครับไม่ใช่ เรื่องล้อเล่นนะครับไม่ธรรมดานะครับซึ่งคนจำนวนมากอาจจะมองแบบว่ามันไม่น่าจะไม่น่าจะมีอะไรนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมบอกเลยว่า คนเวียงจันทร์นั้นมีกำลังซื้อสูงมากนะครับดูได้จากไหนครับดูได้จาก การนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยนะครับ ปีหนึ่งนี่หกหมื่นล้านนี่ไม่ธรรมดานะครับแค่ด่านหนองคายด่านเดียวนี่นะครับ ดูนะครับขบวนรถไฟนี่คนแน่นเลยนะครับผมดีใจแทนพี่น้องคนลาวดี ดีใจนำด้วยพี่น้องทั้งหลายที่ได้ นั่งรถไฟทุกคนมีความสุขก็ดีใจนำ แน่นอนผมก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับว่า คนต่างชาติฝรั่งเนี่ยเขาพูดยังไงบ้างเกี่ยวกับรถไฟลาวจีนนี้นะครับเขามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ มีความคิดเห็นแย่ๆเหมือนกับอ่าเช่น คนลาวยากจนไม่มีปัญญาขึ้นรถไฟหรอกนะครับค่าตั๋วรถไฟแพงคนลาวไม่มีปัญญาขึ้นนะครับหรือว่า จีนจะมายึดลาวนะครับ ลาวไม่มีปัญญาใช้หนี้จีนนะครับคอมเมนต์แย่ๆแบบนี้คอมเมนต์แบบคอมเมนต์แบบไม่มีมารยาทแบบนี้นะครับผมอยากรู้ว่าเอ๊ะมันมีหรือเปล่านะครับผมก็พยายามไป นั่งไล่ๆอ่านดูนะครับ พบว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับ เราจะพบว่า คอมเมนต์ฝรั่งนี่นะครับมีแต่คำว่าเขาตื่นเต้นแทนพี่น้องคนลาวนะครับที่ได้นั่งรถไฟนะครับเขาดีใจกับพี่น้องคนลาวที่ได้มีรถไฟนะครับแล้วก็ เขาดีใจที่ประเทศลาวเนี่ยพัฒนาก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือเขารู้สึกว่าเขามีความสุขที่เห็นพี่น้องคนลาวมีรอยยิ้มได้เดินทางนะครับโดยรถไฟนี้นะครับบางคนก็บอกว่าขอบคุณจีนที่ช่วยเพื่อนบ้านให้พัฒนาขึ้นนะครับ คนที่เคยมาเที่ยวลาวก็โอ้โห Amazing เลยนะครับบอกว่าฉันอยากจะไปลาวเร็วๆเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยเดินทางเป็นสิบกว่าชั่วโมงนะครับทุกวันนี้เดินทางแค่สองชั่วโมงเองโอ้มัน Amazing มากฉันอยากไปมากนะครับเห็นไหมฮะ ไม่มีครับที่คนที่จะมาพูดแย่ๆประเภทบอกว่า มึงจนไม่มีปัญญาขึ้นหรอกนะจีนจะมายึดลาวนะครับเป็นหนี้จีนนะครับ มันพวกเสียมารยาทนะครับเราไม่เราจะไม่เจอพวกฝรั่งเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยครับคนของเขาก็มีคุณภาพนะครับก็คือดังนั้นเราจะเจอคอมเมนต์ประเภทแบบ สัวๆประเภทบอกว่าไปดูถูกเพื่อนบ้านหรือว่าไม่มีมารยาทต่อเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับเราจะหาหาได้น้อยนะครับในประเทศที่คนมีคุณภาพ ดังนั้นอยากดูคุณภาพของคนประเทศไหนก็ดูที่คอมเมนต์นะครับการวิพากษ์วิจารณ์การวิจารณ์นะครับ นะฮะคอมเมนต์ประเภทว่าเฮ้ยมึงไม่มีปัญญาหรอก คนประเทศนี้จนยากจนไม่มีปัญญาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ คอมเมนต์ประเภทแบบนี้คือคอมเมนต์ของคนพวกไม่มีคุณภาพนะครับ ดังนั้นพี่น้องคนลาวเองก็นะครับก็อย่าไปเม้นแบบนี้นะครับมันไม่ดีนะครับมันส่อถึง สกุลรุนชาตินะครับ จากในคลิปก็จะเห็นนะครับว่า วิวทิวทัศน์ของลาวเหนือนั้นสวยงามนะครับ รถไฟวิ่งผ่านภูมิภูมิประเทศที่สวยงามแต่ว่าเสียดายนะครับมันมันเจาะผ่านอุโมงค์เพราะถ้าไม่ผ่านอุโมงค์ก็มันก็ไปไม่ได้นะครับมันก็ทำความไวไม่ได้นะครับ ก็ แต่อย่างน้อยก็เห็นแล้วนะครับว่าคนทางนครเวียงจันทน์นั้นเดินทางไปเที่ยวหลวงพระบาง มากนะครับมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ จากการรีวิวของคนหลายๆคนนี่นะครับผมรู้สึกว่า เขาชอบหลวงพระบางบางคนไม่เคยไปพอไปเจอจริงๆแล้วโอ้ชอบนะครับบางคนไปรีวิวเอ่ออะไรอ่ะ วัดเชียงทองวัดพระธาตุภูสีบางคนอายุหกสิบกว่าเดินขึ้นสบายเลยนะครับก็ผมรู้สึกว่าประทับใจนะครับก็คือดีใจแทนพี่น้องคนลาวนะครับดีใจจริงๆแล้วก็รู้สึกมีความสุขกับพวกเขาไปด้วยนะครับนะฮะ แล้วก็ผมคิดว่า พี่น้องคนลาวนะครับก็ได้ตบหน้าของคนหลายๆคนที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าคนลาวไม่มีปัญญาขึ้นนะครับเพราะว่าคุณดูสิครับ นะฮะ คนเดินทางไปหลวงพระบางมากเลยนะครับแล้วก็ ที่นั่งนั้นเต็มนะฮะ ผมว่าป่านนี้คงจะหน้าชาไปหลายๆคนแล้วนะครับเพราะว่า คนลาวนี่ตบหน้าตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบขวานะครับเห็นไหมฮะ ก็เขาโชว์ให้เห็นแล้วนะครับว่าเขามีปัญญาที่จะนั่ง รถไฟลาวจีนนี้นะครับและจากการรีวิวของฝรั่งคนนี้ของช่อง Now in Laos นี้นะครับก็จะพบเห็นนะครับว่า นะฮะสถานีที่นครเวียงจันทน์ที่หลวงพระบางนี่ดูดีมีสกุลเลยนะครับเขาทำดีมากนะครับรถไฟนี่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับรถไฟจีนนี่นะครับดังนั้นใครที่ดูถูกจีนนะครับโอ้โห ตอนนี้น่าจะดูถูกไม่ลงแล้วนะครับเพราะว่ามันมันน่าจะอายตัวเองนะครับเพราะว่าเขาไปไกลมากนะครับจีนนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ เนี่ยนะฮะก็คือเขาก็รีวิวค่าโดยสารเข้าไปข้างในเมืองนะครับจากสถานีไปในเมืองนะครับก็เราจะพบเห็นว่าคนมาหลวงพระบางเยอะมากนะครับก็ ดีใจแทนพี่น้องคนลาวนะครับ Thank you Now in Lao Channel. Thank you very much.